มอนวดที่ทำงานที่เมืองไทยและหมอนวดที่ทำงานที่ต่างประเทศแตกต่างกันอย่างไรแล้วอะไรดีกว่าอะไร จะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่าที่ไหนดีกว่าที่ไหนนะ สำหรับตัวของซีเองมองว่า เราสบายเราสะดวกที่ไหนก็ทำที่นั่นนะคะ จริงๆแล้วอ่ะการทำงานเป็นหมอนวดที่เมืองไทยอ่ะ ไม่ได้ด้อยกว่าการทำงานหมอนวดที่ต่างประเทศด้วยนะ รายได้ถ้าเทียบก็จะคล้ายๆกัน เคยถามเพื่อนๆว่าเวลาที่เราทำงานอยู่ที่ เมืองไทยแล้วเราจะได้เงินอยู่ประมาณเท่าไหร่ อันนี้สำหรับคนที่ทำงานที่โรงแรมที่เป็นสปาในโรงแรมที่เมืองไทยนะคะ ที่รู้เนี่ยเงินเดือนจะอยู่ที่ประมาณ 12,000 ถึง 15,000 อันนี้เงินเดือนนะคะ สวัสดิการสิ่งที่จะได้เป็น Service Charge บางโรงแรมถ้าเป็นโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยก็จะได้ Service Charge อยู่ที่ประมาณ 8,000 นะคะ ถ้าเป็นทางใต้ที่สีรู้เนี่ยน่าจะได้อยู่ประมาณ 10,000 หรือว่า 12,000 แล้วแต่จังหวะ ที่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกันแล้วอ่ะถ้าไม่เกี่ยวกับคอมมิชชั่นก็จะได้อยู่ประมาณ 30,000 กว่าที่เมืองไทยนะคะ แล้วบางที่จะมีคอมมิชชั่นบางที่ก็จะไม่มีคอมมิชชั่น สิ่งที่สิมองว่ามันต่างกันก็คือว่าที่พักอาศัยนะคะ ถ้าเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีที่พักอาศัยก็มีแค่ข้าวให้นะคะ แต่ว่าที่พักอาศัยเราต้องหาของเราเองนะคะ แล้วก็รถรับส่งบางที่เนี่ยอาจจะไม่มีรถรับส่ง บางที่จะมีรถรับส่ง อันนี้คือที่รู้ เพราะฉะนั้นความสวัสดิการที่มันได้เนี่ยมันก็จะต่างกัน แต่ข้อดีของมันคือ 1 คืออยู่บ้านเรา 2 คือค่าใช้จ่ายก็ ไม่ได้เกินตัวนะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้สูงมากนะคะ แล้วก็ อาหารการกินก็ง่าย กินได้อย่างที่เราอยากจะกินนะคะ แล้วก็ ไม่ต้องเหนื่อยกับการพูดภาษาต่างชาติเยอะนะคะ ก็พูดภาษาบ้านเรา ถ้าใครได้ทำงานเป็นสปาที่มีชาวต่างชาติเยอะๆ ทิปก็จะดี ส่วนใหญ่แล้วที่รู้เนี่ยหมอนวดที่เมืองไทยจะ อยู่โดยใช้ทิปมากกว่า อันนี้ก็คือหมอนวดที่เมืองไทยนะคะ ถ้าเป็นหมอนวดที่เมืองนอกนะคะ ข้อดีของมันคือ ค่าเงินมันต่างกันนะคะ เราได้เงินที่นี่สมมุติว่า เรทเงินเดือนของเราจะอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถ้าเทียบกับเป็นเงินไทยก็จะอยู่ประมาณ 20,000 บาทนะคะ เป็นเรทเงินเดือนนะคะ บางที่ถ้าเรทเงินเดือนสูงขึ้นอาจจะไม่มีคอมมิชชั่นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคอมมิชชั่นน้อย แต่ว่าที่นี่เนี่ยจะมีสวัสดิการอื่นๆ อย่างเช่น มีรถรับส่ง มีที่พักให้พนักงานฟรี มีตั๋วเครื่องบินไปกลับ มีวันพักร้อนให้เป็นเดือนอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นข้อดีของการที่เราทำงานที่เมืองนอกนะคะ แต่ว่ารายได้ที่บอกว่ามาทำงานเมืองนอกแล้วรายได้เยอะกว่าที่เมืองไทย มันต่างกันไม่กี่หมื่นคุณต่างกันแค่หมื่นกว่าบาทนะคะ ถ้าต่างกันจริงๆนะ เอาเป็นหมอนวดจริงๆ เป็นรายได้ที่ไม่เกี่ยวกับติปนะ เป็นรายได้แบบเบสิก ห่างกันแค่ไม่กี่หมื่น อาจจะหมื่นกว่าบาทแค่นั้นเองนะคะ ใครก็ตามที่บอกว่าเขาไปทำงานเมืองนอกเขาได้เป็นหลักแสน แล้วทุกคนอยากมาเมืองนอกหมดเนี่ย ขอบอกเลยว่า หมอนวดที่ทำงานนวดให้ตายเนี่ย ที่เมืองนอกที่เมืองที่สิอยู่นะคะ เมืองอื่นไม่รู้ ก็ได้ไม่ถึงแสน การที่ได้ถึงแสนคือเขาอาจจะมีแฝงอย่างอื่นไปด้วย ซึ่งอันนั้นเราก็จะไม่กล่าวถึงเนาะเพราะว่ามันเป็นคนละอาชีพกันสิจะเรียกว่าเขาเป็นหมอนวดเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะเป็นคนละอาชีพกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นหมอนวดที่เมืองไทยและหมอนวดที่ต่างประเทศ อันไหนดีกว่ากันสิบอกว่า อะไรก็ตามที่เราอยู่ได้แล้วเราสบายตัวที่นั่นก็ดีหมด อยู่ที่นี่เนี่ยมันจะยากตรงที่ไปไหนมันก็ไม่ใช่บ้านเรา การจะทำอะไรเราก็ต้องระวัง เราต้องสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ ยิ่งถ้าใครพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นั้นก็จะอยู่ยากขึ้นนิดนึง อาหารไทยก็แพงนะคะ พวกสินค้าไทย พวกอุปกรณ์ของใช้ของไทยก็ค่อนข้างจะหายาก ต้องรู้แหล่งถึงจะหาได้ แต่ก็มีนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตก็ ไม่ง่ายเหมือนที่อยู่บ้านเรานะคะ เราต้องตามว่าพื้นฐานของประเทศนั้นๆ เขาต้องบังคับแบบไหน อย่างถ้าเรามาอยู่ในเมืองอาหรับอย่างเงี้ย การจะนุ่งสั้นใส่สั้น การจะกินเหล้า การจะอะไรเงี้ย มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับที่นี่นะคะ เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าศาสนาและวัฒนธรรมของเขาไม่เหมือนบ้านเรา ความยากและความง่ายมันปรับกันนะคะ ถ้าอะไรที่เราทำที่เมืองไทยแล้วเราสบายเราสะดวกเรามองว่าที่เมืองไทยดีกว่านะคะ แต่ถ้าเรามองเป็นในเรื่องของเม็ดเงิน สิเขาบอกว่ามันไม่ได้ต่างกันมาก ถ้าอยู่เมืองไทยแล้วอยู่ได้อยู่สบาย อยู่เมืองไทยก็ได้ค่ะ มีร้านดีๆเยอะแยะมากมายรวมทั้งสปาในเมืองไทยที่ เป็นสปาในโรงแรมดีๆเยอะแยะมากมายเลย เพื่อนๆลองไปหา search ดูได้นะคะ มีงานที่ประกาศในเมืองไทยเยอะแยะเลยในงานของ spa therapist แค่เราสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ แล้วก็มีประสบการณ์การนวดแค่นี้แล้วก็เข้างานสปาที่โรงแรมได้แล้วค่ะ